เจ ซี Succeed แฟรนไชส์แนวใหม่เอาใจเกษตรกรกับการลงทุนที่จะทำให้คุณสามารถเป็นเจ้าของร้านขายปุ๋ย แบรนด์ดี แบรนด์ดัง ที่ทางบริษัท JoinAndCoin กับเหล่าซัพพลายเออร์รวบรวมไว้ให้คุณแล้วในราคาพิเศษกว่าที่ไหนๆ ภายใต้เงื่อนไข หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ร้านค้า สิทธิ์แฟรนไชส์ที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของร้านขายปุ๋ยในตำบลที่คุณอยู่แต่เพียงผู้เดียว และคุณยังจะได้รับประโยชน์อีกมากมายดังต่อไปนี้ ผู้เข้าร่วมแฟรนไชส์จะได้สิทธิ์ซื้อปุ๋ยในราคาพิเศษ พร้อมรับคะแนน พี วี และสามารถนำไปขายต่อได้เท่ากับราคาปกติที่ทางบริษัทขายได้เลย สิทธิ์ในการจัดการขายที่คุณสามารถทำโปรโมชั่นเองได้ตามที่ต้องการ นอกจากนี้ยังเพิ่มโอกาสในการเพิ่มฐานลูกค้า และปิดการขายได้มากยิ่งขึ้น โดยเงื่อนไขในการเปิด เจ ซี Succeed ก็ทำได้ง่ายๆ เพียงคุณมีใบอนุญาตขายปุ๋ย และลงทุนแฟรนไชส์เริ่มเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท คุณก็จะได้รับอุปกรณ์เปิดร้าน ทั้งป้ายไฟโลโก้ ป้ายไวนิล พร้อมเงินเข้าให้ในระบบ e-wallet อีก สามพัน บาท ผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องสั่งซื้อปุ๋ยผ่านฝ่ายการตลาดของทางบริษัท JoinAndCoin เท่านั้น การสั่งซื้อขั้นต่ำ สาม ตันขึ้นไป และการขายคุณสามารถขายได้เฉพาะปุ๋ยที่เข้าร่วมกับ เจ ซี Succeed เท่านั้น ด่วนอย่ารอช้า รีบมาจับจองเป็นเจ้าของแฟรนไชส์กับเรา เจ ซี Succeed จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น